สวัสดีครับ วันนี้พบเกม MoonLight Blade ผมครับ Mr.K ก็เกม MoonLight Blade ครับเซิร์ฟเวอร์ไทยเนาะก็ได้เปิดเซิร์ฟเวอร์มา 7 วันแล้วนะครับ ก็ผมเล่นเกมนี้มา 7 วันแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเห็นๆนะครับ ก็คือน้องครับน้องนั้นได้ชุดแฟชั่นที่สวยงามมาเลยครับ <laughs> คือผมลงทุนเติมลงทุนเติมลงทุนเปิดนะครับ เพื่อจะเอาชุดแฟชั่นมานะครับ และตอนนี้ครับได้มาเลยครับ ก็เป็นชุดที่ น่ารักนะครับ และแถมมีวงมีแว่นด้วยนะ สวยงามขึ้นนะครับ ก็จากในคลิปก่อนก็จะเป็นแค่ ชุดของในการเติมครั้งแรกเนาะซึ่งชุดนั้นมันเป็นสีชมพู ก็หลายคนใส่กันแต่ชุดนี้นั้นเป็นชุดของกาชาครับ ซึ่งน้อยคนจะมีนะ <laughs> ขอขิงหน่อย ผมเปิดกาชาได้มาครับเป็นชุดแฟชั่นนะครับสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็มีเป็นตรงแว่นตามี เครื่องประดับนะครับ สวยงามครับ ก็เกมเอาน้องหายไหนเนี่ย เกม MoonLight Blade เนี่ยผมมองว่ามันคือเกมหนึ่งในเกมแฟชั่นเนาะแล้วก็แฟชั่นสวยมากๆนะครับ ตอนนี้ผ่านมา 7 วันนะครับ ผมมีเวลอยู่ที่ 50 นะครับ เวล 50 แล้วก็ค่าพลังอยู่ที่ 17,000 นะครับ 17,550 นะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าพลังที่ ไม่ได้เยอะมากมายนะ แต่ก็ไม่น้อยนะครับ เป็นค่าพลังที่กลางๆเนาะ 17,000 นะครับ แล้วก็ของใส่ก็เป็นของของเวล 48 นะครับ ก็เป็นของที่ ดีที่สุดและที่ผมหาได้ในตอนนี้นะ ก็ตอนนี้ครับเอาวันนี้ครับผมจะมาโชว์ในการลงด่านเนาะด่านของเวล 50 นะครับ ซึ่งด่านเนี้ยค่อนข้างจะ ยากสัก ก็ยากอะนะ เป็นด่านที่ถ้าหากคุณลงโดยที่ ไม่มีตัวละครของสายฮิลในทีมอะนะ ผ่านยากหรืออาจจะผ่านไม่ได้ครับ สายฮิลของเกมนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นสายที่จะช่วยชีวิตของคุณนั้นค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ ซึ่งผมเล่นสายฮิลนะครับ ผมเป็นสายฮิลเนาะ เราไปลุยกันเลยครับ ด่านของ เรือนจันทราเมาหมานะครับเวล 50 นะ
志魔，
มาลุยกันเลยครับก็ผมเล่นเป็นสายฮิลเนาะในด่านนี้ครับ
抱歉，却是我一时执迷了。
อาชีพหนึ่งอาชีพนะครับก็จะมี skill ของ
秦魔大人的情商，你这种俗人当然听不得。
2 เซตก็คือจะเป็นเซตของโจมตีหรือควบคุม และก็เซต2ก็จะเป็นการป้องกันหรือฮิวเลือดนะครับ ซึ่งของผมนั้นอาชีพขลุ่ยนะครับ ก็จะเป็นการฮิวเลือดเนาะ การฮิวเลือดนะครับในการลงด่านหรือสงครามเนี่ยค่อนข้างจะจำเป็นนะครับ คือตอนแรกผมเล่นเกมนี้ รู้สึกว่าฮิวเลือดเนี่ยมันจะไร้ประโยชน์หรือเปล่าครับแต่พอเล่นมาปุ๊บ
很久很久都没有人陪我玩了，你不也是个和我一样的傀儡罢了。
รู้เลยครับว่า ต้องมีฮิวในทีม สายฮิวเนี่ยสำคัญนะครับ ถ้าเป็นด่านที่ค่อนข้างจะยากอย่างนี้ ด่านเวล 50 หรืออาจจะเป็นพวกบอสหรืออาจจะเป็นสงครามอะไรเงี้ย พวกฮิวเลือดสำคัญนะครับ ก็ผมนั้นก็จะเป็นการฮิวเลือดแล้วก็เป็นการ buff เกราะเนาะ หลักๆของสาย heal ของผมนะครับก็คือดูหลอดเลือดของเพื่อนครับ อย่างอื่นก็คือแทบจะไม่ต้องสนใจนะครับสนใจแค่เลือดเพื่อนนะครับแล้วก็หลบ skill ดีๆนะครับ ดูเลือดเพื่อนแล้วก็กด heal นะครับก็เป็นอาชีพที่ต้องดูแค่เพื่อน <laughs> บอสตูนั้นช่างมันครับเราดูแค่เพื่อนพอนะครับ เพื่อนรอดเราชนะนี่แหละคือฮิวเลือดนะครับ skill ผมก็จะเป็นการฮิวเลือดและการ buff เกราะเนาะ บอสนะครับของด่านนี้ก็จะมีทั้งหมดก็คือ3ตัวนะครับอันนี้คือตัวแรกนะครับ ตัวแรกเนี่ยมันก็จะง่ายหน่อยนะ ทีมนี้รู้สึกว่าจะเล่นกันดีอยู่นะครับถ้าหากเล่นไม่ดีทางจะหลบไม่พ้นอ่ะ
这一周是我自创的，
แต่นี่ก็หลบกันเก่งอยู่นะ
野儿想要用它
ซึ่ง
来守护主人。
บอสตัว1ตัว 2นะครับอาจจะยังไม่เห็นผลของสายฮิวมากเพราะ1กับ2เนี่ยบอสมันค่อนข้างจะมี damage ที่ ไม่ได้แรงมากแล้วก็หลบ skill ค่อนข้างจะง่ายแต่พอบอส3ปุ๊บนี่แหละ สายฮิวอ่ะจะทำงานหนักขึ้นนะครับก็คือต้องรอคอยฮิวคอยฮิวนะ เพราะไอ้พวกด่านนี้ครับเป็นด่านลงด่านอย่างเงี้ยถ้าคุณตายไปมันเกิดใหม่ได้แต่เกิดใหม่ได้ คุณยังจะลงเล่นไม่ได้ครับคุณจะต้องดูค่าสนาม ดูค่าสนามนะครับจนกว่าเพื่อนของคุณนั้นจะตายทั้งตี้ คือต้องตายทั้งหมดนะครับคุณถึงเข้ามาเล่นได้อีกรอบหนึ่งนะ ก็เลยต้องพยายามรักษาชีวิตอยู่เนาะ skill โคตรหน่วงนะครับ อันนี้คือผมลงเล่นให้ดูเนาะในการเล่นนะครับคือด่านเนี้ยผมลงเล่นแล้วผ่านแล้วก็ได้ของมาครบแล้วเนาะ
这一周是我自创的，野儿想要用它来守护主人。
1 วันสามารถลงได้แค่2ครั้งนะครับลง2ครั้งเพื่อรับของนะครับก็เป็นด่านที่เอาไปหาของ
主人，
ใส่เนาะ item ใส่นะครับก็
你来了。
เกมนี้รู้สึกว่าจะหาของใส่ง่ายเลยครับคือลงเล่นแค่
唉，
วันละ 2 ครั้งเนี่ยของใส่ก็แทบจะเต็มนะครับ
野儿不过是一具傀儡，你们何苦如此？
มันหาง่ายนะ หาง่ายมากครับ
我并不想伤害他。
สิ่งที่ยากๆของเกม Moonlight Blade ก็คืออาจจะเป็นพวก
他口中的主人究竟是谁？
rune ครับ การหา rune ใส่ให้มันเหมาะสมเนี่ยอันนี้ค่อนข้างจะยากสักนิดหนึ่งนะ
我自刎的那日，
แต่ส่วนพวกของใส่อาวุธเนี่ยค่อนข้างจะหาง่ายมากๆนะครับ
是我一生中最快活的时候。为什么要救我？
บอส 2นะครับบอส2 นั้นก็จะเก่งขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากมากอะไรมากมายนะ
为什么去迎接光？永远是光，永远。若无暗影，何若无暗影？我是独一无二的。
เพื่อนทีมนี้ค่อนข้างจะเก่งนะ
你们
ถ้าหากไม่เก่งอาจจะแพ้ไปแล้วเนาะอันนี้ค่อนข้างจะเก่งอยู่นะครับ
怎么回事？
สายฮิวอาชีพโคตรสบายครับก็ฮิวไปเนาะ <laughs> สบายดูดิผมอยู่วงนอกตลอดนะครับไม่ต้องไปเข้าคุกวงในนะคือแค่คอยหลบ skill นะครับ skill ของบอสเนี่ยถ้าหากเป็นพื้นสีแดงเนี่ยก็ยังพอรับ damage ได้ ถ้าหากเป็นพื้นสีม่วงครับอันนี้คือต้องหลบนะครับถ้าหากไม่หลบเนี่ยโอ้โหโดน damage แรงมากๆนะครับ ดีไม่ดีถึงกับตายนะถ้าเป็นพื้นม่วงๆนะครับ แล้วก็เกมนี้ บอสของด่านนะครับมันจะมีปริศนา puzzle เล็กๆนะครับในการเล่นนะอย่างเช่นคุณต้องตีร่างแยกก่อนถึงจะตีร่างหลักได้หรือจะต้องแบบว่าทำให้บอสเมาเหล้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมี puzzle เล็กๆนะกับด่านนะครับแนะนำว่าการเล่นเนี่ย พยายามอ่านคำพูดบอสนะครับ บอสมันจะบอกใบ้เรานะครับแล้วก็ทำตามเนาะแล้วก็หลบดีๆ ตีดีๆนะครับ คือการจัดทีมของเกมนี้นะก็จะหาต้องการแบบว่าสมบูรณ์แบบนะ1ทีมจะต้องมีการฮิวเลือดเนี่ย1ตัวและก็ถึก1ตัว ส่วนนอกนั้นคือสายตีเนาะ ถึกกับฮิวเลือดเนี่ยถือว่าสำคัญนะครับแล้วคนเล่นโคตรน้อยเลย ส่วนมากคนไทยหัวใจ carry ครับสายตีล้วนๆเห็นคนเล่นแบบตีกระจายนะครับแต่ผมมาเล่นฮิวเลือดดีกว่าคือมันดูแตกต่างนะครับแตกต่างดีเด่นดี <laughs> เด่นดี คนก็ชอบให้ฮิวเลือดให้นะ บอส2ครับใกล้ตายแล้วเนาะของจริงคือบอส3นะครับบอส3นี่แหละคือของจริงนี่แหละ ไม่รู้ว่าทีมนี้จะเล่นรอบเดียวผ่านหรือเปล่านะบอส3นะครับเพราะบางทีมเนี่ยโอ้โหหลบกันไม่ได้ครับพอหลบไม่ได้ปุ๊บโดน damage มาครับสายฮิว
他们常年服用雪衣楼之药物，神志混乱之极，尚未痊愈。
ไม่ทันครับ คือถึงจะมีฮิวก็เหอะแต่ถ้าหากโดน damage ครบทุกคนนะ
那你呢？
ฮิวไม่ทันจริงๆครับเพราะ
众人
skill heal หมู่ของผมนั้น
七仙大人的天魔琴，
มีแค่ skill สุดท้าย skill เดียวนะครับ
你可听得？
skill หนึ่งเนี่ยคือ
耳鸣会越来越大人的天魔琴，
skill heal แต่มัน heal ได้แค่1 ตัวนะครับ
你可听得？
2 buff เกราะนะครับ
耳鸣。
การ buff เกราะก็ช่วยได้เยอะอยู่นะ บอส3นะครับ บอส3เนี่ยมาด่าน50นะครับมันคือตัวละครที่มี skill ค่อนข้างจะแรงพยายามอย่าโดน skill ของบอสนะครับมันแรงมากๆนะ ถ้าหากคุณไม่ใช่สายถึกนะครับอย่าไปยืนแทงนะมันโคตรแรงนะครับ พยายามหลบดีๆนะบอส3ของด่าน50นะครับ ไม่รู้ว่าด่าน60จะยากขนาดไหนนะแต่นี่คือด่าน50นะครับ ก็ถ้าหากเป็นผู้เล่นใหม่นะครับก็เจอแค่ด่านแค่เวล30 20มันก็ไม่ได้ยากหรอก แต่พอเวล50ขึ้นไปปุ๊บ ยังไงก็ต้องมีฮิวมีถึกนะ <laughs> ไม่มีไม่รอด โอ้ทีมนี้ก็เก่งอยู่นะ เลือดบอสลดไหวนะครับแปลว่าสาย damage ของทีมนี้ค่อนข้างจะตีแรงนะแล้วก็รู้งานครับค่อนข้างจะรู้งานนะ หลบเก่งรู้งานเข้าวงดีนะครับทีมดี นานๆที่จะเจอ ขอเมาส์หน่อยครับว่าทีมก่อนนั้นผมเจอกับอะไรมาคือแบบ แป๊บเดียวแตกทั้งตี้ครับหลบไม่ได้แตกทั้งตี้เนาะสายฮิวก็ฮิวไม่ทันนะครับก็เลยเจออย่างนี้รู้สึกว่า ดีครับรู้สึกดี ทีมดีครับ โอเคครับตีกันต่อนะครับ ส่วนผมก็คอยเชียร์ครับคอยฮิวครับ <laughs> เป็นสายเชียร์สายฮิว ไม่ต้องตีกับเขา ก็ถ้าหากใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ลองมาเล่นสายฮิวกันดูเนาะมันก็สบายนะครับสบายนะ อาจจะไม่ได้มี damage บื้อของเหมือนใครเขาแต่ก็ ฮิวเลือดช่วยเพื่อนได้ดีนะครับ แล้วก็สายฮิวนะครับมันจะได้ MVP แน่นอนทุกครั้งนะครับเพราะฮิวมีตัวเดียวไง MVP ของสายฮิวเนี่ยได้แน่นอน 100% นะครับ ไก่ตายแล้วบอส หลบ skill ดีๆนะครับอย่าโดนนะ ถ้าคุณเล่นสายฮิวอย่าโดนทีเดียวตายนะโอเคครับจบแล้วครับบอสประมาณนี้เนาะ การลงด่านครับเวล50ครับก็มีประมาณนี้เนาะก็พอจบด่านปุ๊บก็เช้าพอดีนะครับ สวยงามครับนี่คือวิวนะครับของการเล่นบนมือถือแบบปรับสูงสุดนะครับ นี่คือสูงสุดในมือถือนะครับก็จะสวยงามประมาณนี้ครับ ก็นี่ผมขึ้นมาอยู่บนยอดหอคอยของกำแพงเมืองนะครับเห็นไหม <laughs> บินขึ้นมานะวิวสวยมากครับบนนี้ก็ ไม่มีใครหรอกครับ คงไม่มีใครหรอกที่จะบินขึ้นมานะครับผมก็ขึ้นมาเปิดคลิปมาพูดในคลิปเนาะสวยงามนะครับต่อไปครับก็คือจะเป็นระบบของ อาชีพนะครับ อาชีพเนี่ยจากที่เล่นมานะครับ7วันเนาะผมไปลุยในการ เป็นนักสำรวจครับซะมากกว่านะครับเพราะการสำรวจเนี่ยมันเล่นง่ายนะครับ คือแค่คุณไป ขุดสมบัติเนาะแค่ไปขุดสมบัติเดินตาม quest เนี่ยมันเล่นง่ายนะครับแต่มันก็ต้องใช้ดวงนะในการเล่นสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะมีการ ประเมินสมบัตินะครับซึ่งการได้มาโดยสมบัติเนี่ย drop ยาก <laughs> ลงเล่นมา7วันนะครับสมบัติผมมีแค่เนี้ย ดูดิ มัน drop ยากยากนะครับก็ drop เพิ่มมาไอเสืออันนี้คือของฟรีนะแจกจาก quest อันนี้ของ drop 3 ชิ้นคือลงเล่นมา7วันนะครับสมบัติ drop มาแค่4ชิ้นนะโอ้โห drop ยากมากๆครับส่วนมากจะ drop เป็นของปลอมคือเขาจะมีการประเมินนะครับว่า สมบัตินั้นจะเป็นของแท้หรือของปลอมนะครับก็ดูแปลกเลยนะมีการประเมินของนะครับ ซึ่งจากที่ประเมินแล้ว10กว่าชิ้นของแท้มีแค่4ชิ้นครับตรงนั้นของปลอมนะครับ แล้วก็อาชีพของนักปรุง นะครับก็จะแบ่งออกเป็นพวกการตกปลาการปรุงอาหารแล้วก็จะเป็นพวกการ เลี้ยง พวกการซื้อขายนะครับ ซึ่งนักปรุงเนี่ยแนะนำนะครับว่าถ้าหากต้องการจะได้เวลง่ายๆนะครับก็คือให้คุณไปตกปลาซะ ตกปลาขึ้นเวลอาชีพง่ายมากครับ ผู้คุ้มกันนะครับคือการเล่นที่ต้องเป็นตี้นะครับคุณต้องมาเป็นปาร์ตี้เนาะซึ่งอันเนี้ยผมค่อนข้างจะไม่ชอบเลยคือมันต้องหาตี้ไงบางทีหาตี้ยากเนาะ คุ้มกันของนะครับส่วนนักปราชญ์เนี่ยก็คือจะต้อง ไปวัดความรู้ ตอบคำถามเล่นเพลง <laughs> ซึ่ง เล่นเพลงเนี่ยคล้ายๆกับพวกเกมกดตามเพลงเนาะกดปุ่ม perfect ตามเพลงนะครับซึ่งผมโคตรจะไม่ถนัดเลยก็เลย ไม่เล่นนะครับ ส่วนมือปราบนี่ก็ไปปราบพวกโจรสืบคดีเนาะอันนี้ก็รู้สึกว่าจะเจอโจรตีกลับมา แรงอยู่นะนักล่าก็เป็นการล่าค่าหัวนะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาไปดูการ ขุดสมบัติครับ นักสำรวจครับที่ผมเชี่ยวชาญนะครับมันคืออาชีพที่เล่นง่ายแล้วก็ได้ทัวร์แมปเยอะนะครับไปว้าไปครับนักสำรวจครับไปขุดสมบัติกันครับ ดูสิครั้งนี้จะอยู่ไหนครับ ไป ผมซื้อม้าใหม่นะครับ เป็นม้าสีขาวลายจุดนะครับสวยงามไหม <laughs> แฟชั่นต้องมาก่อนครับ สำรวจครับขุดสมบัติครับก็มันอาจจะเจอกับพวกโจรหรืออาจเจอสมบัติเนาะครั้งนี้เจอกับอะไรเอ่ยสมบัติผม เจอกับโจรครับ เจอโจรก็ตีไปเนาะนี่แหละขุดสมบัติง่ายไหมโคตรง่ายครับเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะโคตรง่ายเนาะแล้วก็การเล่นอาชีพเนี่ยถามว่ามีประโยชน์ยังไง ก็จะมีการบูสต์ค่าพลังนิดนึงแล้วก็ทำให้คุณได้รับฉายาพิเศษหรือจะเป็น costume พิเศษนะครับ มันจะมี costume นะครับบางอันนะครับมันจะปลดล็อกได้ต่อเมื่อคุณเล่นอาชีพนั้นๆถึงเวลที่กำหนดนะครับ costume นะครับที่เขาจะแจกนะครับก็คือจะเป็นประมาณนะครับ อันนี้ครับก็คือ costume นะครับถ้าหากคุณเล่นอาชีพของพวกมือปราบนะครับถึงนะครับมือปราบ อันนี้คือนักผจญภัยนะครับ ก็ ดูเหมือนโจรนะ และอันนี้ก็คือจะเป็นผู้คุ้มกันนะครับคุ้มกันครบก็ได้มานะครับโอ้โหคุ้มกัน ทหารเนาะ และก็จะมีเป็นอันนี้เป็นมือปราบเที่ยงธรรมรู้สึกอันนี้ต้องมาไปตีพวกโจรนะครับ อันนี้คือนักล่านะครับสวยงามครับ อันนี้ก็จะเป็นนักปราชญ์นะครับนักปราชญ์นะชุดสวยนะน่ารักนะครับแต่พอดีผมโง่ไง <laughs> ตรงๆก็คือผมโง่ไงตอบคำถามไม่ถูกนะครับแล้วก็เล่นเพลงไม่เก่งก็เลย ได้มายากแหละอันนี้ก็คือจะเป็นนักผจญภัยของผมนะครับนักผจญภัยซึ่ง ถ้าหากได้มาผมก็จะไม่ใส่หรอก <laughs> มันไม่สวยอ่ะชุดผมเองดั้งเดิมสวยดูสวยกว่านะ การเล่นอาชีพครับพื้นฐานก็มีประมาณนี้เนาะก็เป็นอาชีพเนาะก็จะมีการสำรวจการตกปงตกป่าครับซึ่งอาชีพนะครับมันจะจำกัดนะครับใน1อาทิตย์เนี่ยมันจะมีบอกนะว่าสามารถเล่นได้กี่ครั้งนะครับ ก็เป็นจะเรียกว่าเป็น quest เสริมเนาะ quest เสริมเวลาว่างๆนะครับ ส่วนการเล่นนะครับในเรื่องนะครับไม่ใช่ว่า1วันนั้นคุณจะสามารถเล่นได้มาถึงเวล50เลยนะครับมันต้องเล่นเป็นวันๆนะวันแรกครับได้ประมาณเวล30วัน2ก็ประมาณ35วัน3วัน4คือจะไล่ระดับขึ้นมานะครับอย่างเช่นครับตอนนี้ผมเวล50ใช่ไหม เนื้อเรื่องยังไม่เปิดครับยังไม่เปิดไม่ได้หมายความว่าผมเวลไม่ถึงผมเวลถึงแล้วแต่เนื้อเรื่องนั้นจะเปิดในอีกเวลาก็คืออีก15ชั่วโมงครับเห็นไหมมันจะมีเวลานะครับก็คือคุณต้องค่อยๆเล่นไปนะ ก็เป็นระบบที่จะทำให้ทุกคนนั้นจำกัดเลเวลอยู่ที่พอๆกันนะครับทั้งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยอย่างเช่นตอนนี้นั้นผม50คนทั้งเซิร์ฟเวอร์ก็50เท่ากันนะครับ เป็นระบบที่ทำให้คนนั้นเท่าเทียมกัน เวลเท่าเทียมกันเนื้อเรื่องนั้นต้องรอเหมือนกันครับ ไม่ใช่ว่าบางคนเวลไวไปเลย60 70เนื้อเรื่องโคตรไกลเลยไม่ใช่ครับทุกคนนั้นจะมาตันอยู่ตรงนี้เหมือนกัน วันแรกประมาณ30วัน2ประมาณ35ประมาณนี้คือมันจะจำกัดต่อวันนะครับในการเล่นเนื้อเรื่องในการฟาร์มเลเวลต่อ1วันนะ ถึงจะเล่นเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วเพราะมันจำกัดแล้วมันหมดเวลาแล้ว ก็สามารถไปเล่น quest รองในการพวกเล่นอาชีพลงดงลงด่านหรือในโหมดของประลองนะครับ ซึ่งประลองเนี่ยก็มีทั้ง 1 1 5 5 40 40 แล้วก็ Battle Royale ซึ่งผมไม่ถนัดเลยครับ <laughs> ผมเป็นคนที่สู้ไม่เก่งครับผมเป็นคนที่เน้นในการเล่นแฟชั่นซะมากกว่านะครับก็ Moonlight Blade ครบ7วันก็มีประมาณนี้เนาะก็เป็นเกมที่ สนุกภาพสวยแล้วก็มีอะไรทำเยอะแยะมากมายครับถึงเนื้อเรื่องเขาจะจำกัดก็เหอะแต่มีอะไรทำมากมายครับในการเดินสำรวจนะครับแล้วก็แฟชั่นเน้นย้ำเลยแฟชั่นสวยมาก <laughs> อันนี้ผมชอบเป็นพิเศษนะครับ มาดูหน้าตาใหม่ครับ ซูมใหม่ครับ น่ารักนะครับมากๆครับนี่คือ แฟชั่นของน้องของผมนะครับก็ใส่แว่นเนาะ แว่นกาชาชุดกาชานะเน้นย้ำนะโชว์หน่อย <laughs> ชุดกาชานะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับลิงก์มาสวัสดีครับ